สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวอดีตแข้งผีแดงผู้ถูกมองเป็นแค่ดีลการตลาด ถ้าพูดถึงนักเตะเอเชียที่ประสบความสำเร็จที่สุดกับแมนยูเนี่ยก็ต้องยกให้กับพาร์คจีซองนะครับที่ทำให้แฟนบอลอังกฤษนั้นรู้จักฝีเท้าของนักเตะจากเอเชียว่าก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะว่าพาร์คคนนี้ถือว่าเป็นหนึ่งตำนานนักเตะเอเชียตลอดกาลที่มันประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกถึงแม้ว่าในยุคนี้นะครับซนฮึงมินเนี่ยจะเป็นยอดดาวยิงที่ถล่มประตูได้มากมายขนาดไหนแต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังไม่สามารถพาทีมประสบความสำเร็จได้เลยแม้แต่ถ้วยเดียวซึ่งถ้าสเปอร์ยังย่ำอยู่กับที่แบบนี้มันก็มีสิทธิ์เหลือเกินนะครับที่ซอนนั้นจะย้ายออกจากทีมเพื่อประสบความสำเร็จกับการค้าแข้งในอาชีพเพราะว่าถึงแม้ว่าพาร์คนะครับจะยิงไม่คมเท่าซอนวิ่งไม่ไวเท่ากับซอนแต่หนึ่งสิ่งที่พาร์คไม่เป็นรองใครบนโลกนี้คือความฟิตและหัวจิตหัวใจสุดแข็งแกร่ง พาร์คจีซองนะครับประสบความสำเร็จเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการอยู่กับ PSV ไอนด์โฮเฟนที่ลีกฮอลแลนด์เขาได้2แชมป์ลีกเลยนะครับรวมไปถึงได้แชมป์ฟุตบอลถ้วยถึง1รายการกับ KNVB Cup ด้วยนะครับรวมไปถึงการอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเขาเนี่ยประสบความสำเร็จคว้า4แชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็สามารถคว้าฟุตบอลลีกคัพถึง3ครั้ง FA Community Shield 4 ครั้ง UEFA Champions League 1 ครั้ง และก็ FIFA Club World Cup 1 ครั้งนะครับรวมไปถึงการคว้าที่ 4 ของฟุตบอลโลก 2002 ที่แม้ว่าตอนนี้จะได้มาแบบโกงๆก็ตามนะครับส่วนซอนเนี่ยมีเพียงเหรียญทองเอเชียนเกมในปี 2018 เท่านั้นที่เป็นความสำเร็จของเขานะครับส่วนนักเตะอีกคนนึงเนี่ยที่มันประสบความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นชาวเอเชียนั่นคือชินจิคากาวะนะครับเขาสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้1สมัยแล้วก็แชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ได้1สมัยนะครับแล้วก็รวมไปถึงการประสบความสำเร็จกับดอร์ทมุนด์นะครับ2แชมป์บุนเดสลีกาและก็2แชมป์เดเบโพคาวนั่นเองนะครับก็ถือว่าคากาวะเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่ประสบความสำเร็จพอตัวในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยทีเดียวนะครับส่วนนักเตะเอเชียที่ประสบความสำเร็จคนอื่นก็คงจะเป็นชินจิโอกาซากินะครับที่ประสบความสำเร็จกับเลสเตอร์ซิตี้ทาคุมิมินามิโนะที่ประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลนะครับหรือว่าคนที่เคยมาสร้างชื่อก่อนหน้านี้ก็มีลียองเปียวครับที่เคยมาเล่นกับท็อตแนมฮอสเปอร์จุนจิอินาโมโตะที่เคยมาอยู่กับอาร์เซนอลแล้วก็เวสต์บรอมวิชอัลเบียนรวมไปถึงฟูลแลมด้วยนะครับรวมไปถึงยังมีอีกหนึ่งชาติในเอเชียของเรานะครับที่ไม่ใช่เอเชียตะวันออกกลางนะครับที่เคยมาค้าแข้งเนี่ยก็คือนักเตะชาวจีนนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีซุนจีไห่ครับที่เคยมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ลีเทียของเอฟเวอร์ตันที่พอจะคุ้นๆหูกันบ้างนะครับจริงๆเนี่ยคนอื่นก็พอมีแต่อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกันสักเท่าไหร่นะครับและมีอีกหนึ่งคนครับที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะลืมเขาคนนี้ไปแล้วและบางส่วนก็อาจจะจำได้ว่าแมนยูเคยมีนักเตะจีนมาค้าแข้งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยเขาคนนั้นคือตง ฟางโจวครับ ตงฟางโจวคือนักเตะชาวจีนที่ย้ายข้ามน้ำข้ามทวีปบินลัดฟ้ามาเลยครับอยู่ในเกาะอังกฤษตอนอายุ 18 ปีเศษๆนะครับท่ามกลางกระแสสุดฮือฮาเขาเนี่ยย้ายมาตลาดหน้าหนาวมกราคมในปี 2004 ด้วยค่าตัว 725,000 ยูโรนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาเคยเล่นกับต้าเหลียนในลีกของจีนในเพียงแค่ 2 ปีเท่านั้นซึ่งโอเคเลยครับว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยได้เรื่องของการตลาดเต็มๆเพราะว่าแฟนบอลแมนยูในจีนนั้นมีเยอะอยู่แล้วและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมาเซ็นสัญญานักเตะชาวจีนแบบนี้เข้ามาอีกเรียกว่ายิ่งเป็นการปลุกกระแสจากเดิมแบบเท่าทวีคูณถึงแม้ว่าแฟนบอลเนี่ยอาจจะไม่รู้จักตงฟางโจวมากสักเท่าไหร่ก่อนหน้านี้บางคนไม่รู้จักซะเลยด้วยซ้ำแต่พอตงเนี่ยย้ายมาสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำให้เกิดกระแสตง fever ขึ้นมาครับยอดขายเสื้อแมนยูนั้นพุ่งกระฉูดหนักกว่าเก่าเพราะอย่าลืมนะครับว่าจีนเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกประเทศหนึ่งซึ่งในตอนนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่รู้หรอกครับว่าตงเก่งแค่ไหนแต่แค่ได้ชื่อว่ามาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็ดังพลุแตกแล้วและแน่นอนครับว่ากระแสแอนตี้มันก็ต้องมีเป็นธรรมดานะครับว่านี่เนี่ยมันก็แค่ดีลการตลาดของแมนยูแต่แฟนแมนยูเนี่ยก็แอบหวังลึกๆนะครับว่าอาจจะได้เหมือนกับซุนจีไห่ที่มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้นะครับถึงว่าซุนจีไห่จะไม่ได้เทพมาก peak มากกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวตอนนั้นแบ็คขวากับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโดยตรงเนี่ยได้เล่นในพรีเมียร์ลีกสำรองไปก่อนนะครับเพื่อเป็นการปรับตัวกับบอลอังกฤษเขาเนี่ยได้ปรับตัวกับเหล่าแข้งทีมสำรองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคนั้นครับอย่างแดนนี่พิวคริสอีเกิลแดเนียลนาเดียโรฟิลบาสซี่คีรานิชาสันและถึงแม้ว่าตรงเนี่ยจะเป็นเพียงชุดสำรองแต่นักข่าวจากจีนเนี่ยก็มารอทำข่าวกันเยอะแยะมากมายนะครับ จนตรงนี้ต้องพบเจอกับความกดดันอย่างมากแถมการมาของเขาเนี่ยยังไม่ผ่าน Work Permit ด้วยซ้ำครับลงเตะในอังกฤษไม่ได้โดยเขาเนี่ยยังไม่ได้รับใบอนุญาตทำงานในอังกฤษเลยด้วยซ้ำทำให้เขาเนี่ยถูกแมนยูไนเต็ดนั้นส่งไปยังสโมสรพันธมิตรในเบลเยียมอย่าง Royal Antwerp โดยเขาเนี่ยถูกส่งไปอยู่นั่น2ปีโดยปีแรกเนี่ยก็พอถูกไถครับไม่ค่อยมีเพื่อนโดยแมนยูไนเต็ดเนี่ยได้ส่งอีกหนึ่งนักเตะไปในปีที่2นั่นคือแดนนี่ซิมสันนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงเนี่ยไปอยู่กับ Royal Antwerp ครับ71 เกมทำไปถึง34 ประตูนะครับถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่เลวเลยและเขาเนี่ยกลายเป็นดาวซัลโวของ Royal Antwerp ภายใน2ปีนั้นเลยนะครับเรียกว่าเขากำลังมั่นใจมากๆและในปี 2006 ครับตรงเนี่ยก็กลับมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ Work Permit มาเป็นที่เรียบร้อยและเขาเนี่ยได้รับโอกาสการลงเล่นในเกม pre-season กับแมนยูที่ไปเตะที่แอฟริกาใต้นะครับเกมนั้นเนี่ยแมนยูชนะ 1-0 ซึ่งเอาชนะไกเซอร์ชีฟไปได้และตงฟางโจเล่นได้ดีและเขาเป็นคนทำประตูชัยได้ในเกมนั้นครับ โดยตงฟางโจเนี่ยรอเวลาที่จะขึ้นสู่ชุดใหญ่นะครับและแล้ว 17 มกราคมในปี 2007 ครับตงฟางโจได้ขึ้นชุดใหญ่ของแมนยูสวมเสื้อหมายเลข 21 แต่เขาเนี่ยก็ได้แต่ซ้อมแล้วก็ยังไม่ได้รับโอกาสการลงสนามสักทีนะครับ เขาเนี่ยไม่ค่อยสุงสิงกับใครทำให้มีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็การพูดคุยกับเพื่อนๆเนี่ยมันก็น้อยมากๆนะครับ โดยการที่เป็นนักเตะเอเชียเนี่ยก็ถูกแบบมองแนวๆแบบว่าบูลลี่นิดๆอยู่แล้วคือสมัยนั้นเนี่ยพาร์คยังไม่ได้ย้ายไปแล้วก็นักเตะในอังกฤษเนี่ยไม่ได้มีนักเตะพรีเมียร์ลีกเยอะแยะมากมายเหมือนกับสมัยนี้นะครับและแล้วครับวันที่ตงฟางโจรอคอยก็มาถึงครับ 9 พฤษภาคมในปี 2007 เกมที่เดอะบริดจ์นะครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีนั่นแหละครับเกมนั้นเนี่ยแมนยูได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้วและเกมนั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดส่งสำรองลงสนามไม่ว่าจะเป็นครุชแชกคริสอีเกิลดาเลนเฟรชเชอร์คีแลนริชาร์ดสันเวสบาวรวมถึงโอเล่กุนน่าโซชามายืนคู่กับตงฟางโจโดยยุคนั้นเนี่ยโซชาเป็นยุคแบบบั้นปลายกำลังจะแขวนสตั๊ดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับและเกมนี้เนี่ยทางด้านของเชลซีก็ตั้งแบบว่าเป็นแถว Guard of Honor นะครับเพราะว่าแมนยูได้แชมป์เขาก็เลยตั้งแถวแล้วก็ปรบมือให้แล้วก็เป็นตงฟางโจนั้นได้ลงเป็นตัวจริงในเกมนั้นเลยทีเดียวนะครับและนั่นคือเกมเดียวของเขาที่ลงให้กับชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตงฟางโจผิดหวังอย่างมากและเขาคิดว่าเขาเนี่ยแน่พอแล้วที่จะเล่นในอังกฤษเพราะว่าตอนที่ไปอยู่กับอันเวิร์ปที่เบลเยียมนั้นฟอร์มเขาดีมากแต่สุดท้ายครับเขาซ้อมไม่ผ่านเกณฑ์ที่เซอร์เล็กซ์นั้นได้วางเอาไว้ แต่ว่าเซอร์เนี่ยก็ยังให้โอกาสลง1เกมในเกมปิดท้ายฤดูกาลไปนั่นแหละครับสิ่งที่เขาผิดเนี่ยมันผิดมากๆนึกว่าตัวเองแน่และนี่ครับคือสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยย้ายออกมาจากโอลด์แทรฟฟอร์ดทำให้เขาเนี่ยกลายเพียงแค่แข้งทางการตลาดที่ทะนงตัวมากเกินไปในตอนนั้นตลาดซัมเมอร์ในปี 2008 ครับตงเนี่ยกลับมาเล่นให้กับตาเหลียนซีเด้ในลีกจีนนะครับโดยเขาเนี่ยไปอยู่กับทีมได้2ปีลงไป26เกมโดยเขาเนี่ยยิงประตูไม่ได้เลยแม้แต่ประตูเดียวครับในช่วงตลอดระยะเวลา2ปีกับตาเหลียนในตอนนั้นทำให้แฟนบอลนั้นรู้สึกผิดหวังกับตงฟางโจคนนี้อย่างมากและแล้วครับถึงตลาดหน้าหนาวในปี 2010 ครับตงฟางโจตัดสินใจย้ายกลับไปเล่นในลีกยุโรปอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ไปที่ลีเกียวอร์ซอในลีกโปแลนด์ครับ ตอนแรกเนี่ยเหมือนจะดีครับได้รับโอกาสกลางสนามในการฝึกซ้อมถูกจับเล่นกับทีมสำรองไปก่อนเพื่อทำการปรับตัวครับสุดท้ายได้เล่นกับลีเกียวอร์ซอเพียงแค่2เกมเท่านั้นแล้วก็ทำประตูไม่ได้เลยนะครับและจากนั้นครับในปี 2010 ถึง 2011 นะครับหน้าของตงฟางโจยังอยู่ในลีกยุโรปอยู่นะครับแต่ว่าคราวนี้ออกไปแนวใกล้ๆกับลาตินอเมริกาเขาย้ายไปกับโปรติโมเนเซ่ในลีกโปรตุเกสนะครับจากการให้คำแนะนำของคริสเตียโนโรนัลโดว่าลีกนี้ทีมนี้อาจจะเหมาะแก่คุณก็ได้แต่ตงฟางโจนั้นไม่ไหวครับลงไปเพียงแค่3เกมทำประตูไม่ได้ครับปรับตัวเข้ากับเพื่อนไม่ได้ใช้ชีวิตไม่ได้ใช้ความเป็นอยู่พูดภาษาไม่ได้ตงฟางโจตัดสินใจฉีกสัญญาตัวเองหลังจากลงได้เพียงแค่3นัดเท่านั้นนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับทางด้านของตงฟางโจเนี่ยยังอยู่ในยุโรปอยู่นะครับแต่ว่าคราวนี้ย้ายไปสู่ทีมมิก้าในลีกอาร์เมเนียแต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยครับแต่ว่าการไปอยู่กับมิก้าเนี่ยก็ลงไป21เกมนะครับก็อยู่ในปี2011แล้วก็ทำไปได้4ประตูและสุดท้ายครับลีกยุโรปมันไม่ work ครับอยู่มา1ปีก็จริงแต่ว่าย้ายไปถึง3สโมสรปี2012ถึง2013ครับเขาย้ายไปฮูหนานบิโลนะครับและเขาเนี่ยลงไป43เกมทำไป9ประตู แล้วก็ย้ายทีมอีกครั้งครับในปี 2014 นี่คือสโมสรสุดท้ายของตงฟางโจวในการค้าแข่งเป็นนักเตะอาชีพครับเขาไปอยู่กับเหอเป่ยส่งจี้ครับลงไป 7 นัด และก็ทำไปได้ 2 ประตูนะครับทุกอย่างมันดูเลวร้ายมากๆนะครับจากการเป็นดาวรุ่งที่แบบพุ่งแรงมากแฟนชาวจีนนั้นมุ่งหวังไว้เลยเฮ้ยคนนี้มันต้องเป็นสุดยอดแน่ๆนะครับไปอยู่กับรอยัลแอนเวิร์ปผลงานดีมากแต่พอไปอยู่กับแมนยูไนเต็ดนั้นลงเพียงแค่เกมเดียวจากนั้นกลายเป็นนักเตะพเนจรกลายเป็นนักเตะทางการตลาดเท่านั้นนะครับไม่นานครับอาตงเนี่ยเริ่มมีปัญหาเรื่องของน้ำหนักตัวนะครับพอไม่ได้เตะเนี่ยน้ำหนักก็เริ่มอ้วนฉุกกลายเป็นน้ำหนักเยอะไปแล้ววิ่งไม่ไหวครับความพลิ้วไม่มีทำให้เขานั้นแขวนสตั๊ดไปอย่างไม่มีทางเลือกก่อนอายุ30 ปีซะด้วยซ้ำนะครับแล้วก็เมื่อประมาณสัก 2-3 ปีครับที่ผ่านมานะครับตงฟางโจเนี่ยไม่เหลือเขาความเป็นนักกีฬาอีกแล้วครับเขาอ้วนชุหนักกว่าเก่าครับปล่อยเนื้อปล่อยตัวถึงขนาดที่เขาเนี่ยไปออกในรายการเรียลิตี้โชว์ซึ่งผู้เข้าร่วมผ่าตัดศัลยกรรมเปลี่ยนชีวิตก็เหมือนคล้ายๆกับ Let Me In ประมาณนั้นแหละครับเพราะว่าเขาเนี่ยต้องการหลีกหนีการถูกล้อการถูกบูลลี่ว่าเป็นนักเตะที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นนักเตะที่ล้มเหลวทางการตลาดที่สุดท้ายชีวิตพังไม่เป็นท่านะครับผมซึ่งก็จะบอกว่าชีวิตของตงฟางโจคนนี้น่าสงสารมากๆนะครับที่ต้องเจอกับอะไรแบบนี้เคยได้อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยร่วมคว้าแชมป์ลีกมาได้นะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ยตอนบั้นปลายชีวิตค้าแข้งกลายเป็นนักเตะพเนจรที่ใครก็ไม่ต้องการตัวแถมยังไม่ทำการผ่าตัดศัลยกรรมเพื่อหลีกหนีการถูกบูลลี่ความผิดพลาดในอดีตอีกต่างหากนะครับผมจำตงฟางโจคนนี้ได้ไหมก็ลองคอมเมนต์มาได้ผมเป็นหนึ่งคนนะครับที่โอเคแหละว่าคิดว่านี่คือดีลการตลาดแต่ก็คิดว่าฝีเท้าเขาน่าจะพอใช้ได้คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้เกี่ยวกับอดีตแข้งผีแดงผู้ถูกมองเป็นแค่ดีลทางการตลาดกับตงฟางโจเรื่องเด็ด7ยับกับช่องของ Hattrick Hero นี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ